ผมต้องขอแจ้งก่อนนะว่าข้อมูลเกี่ยวกับสมรรถนะเต็มรูปแบบ ราคาจริง และรายละเอียดภายในของขีปนาวุธของไทย มักเป็นข้อมูลที่รัฐบาลหรือกองทัพควบคุมอย่างเข้มงวด จึงเป็นไปได้ว่าส่วนใหญ่เป็นการวิเคราะห์จากแหล่งสาธารณะ ข่าวนักวิเคราะห์และข้อมูลที่ถูกเปิดเผยดังนั้นบางส่วนในสคริปต์นี้อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนเมื่อคุณได้ข้อมูลจริงเพิ่มเติม ต่อไปนี้คือสคริปต์ภาษาไทยยาวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คำสำหรับวิดีโอรีวิวระบบขีปนาวุธไทย สมรรถนะราคาประเมินและแง่มุมต่างๆ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาทำการรีวิวระบบขีปนาวุธของไทยโดยละเอียด ตั้งแต่สมรรถนะความแม่นยำระยะยิงเทคโนโลยีที่ใช้จนถึงการประเมินราคาเปรียบเทียบกับระบบขีปนาวุธจากต่างประเทศ และวิเคราะห์ว่าไทยได้เปรียบเสียเปรียบตรงไหน มาดูกันครับว่า ขีปนาวุธไทยในปีปัจจุบันเป็นอย่างไร เริ่มจากภาพรวมก่อนขีปนาวุธถือเป็นหัวใจสำคัญของความสามารถทางยุทธศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Surface to Air Missile แซม ขีปนาวุธต่อน้ำ Anti-Ship Missile ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ Surface to Air Ground to Air ขีปนาวุธพื้นสู่พื้น Surface to Surface หรือแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีระดับสูง Cruise Missile ไทยเองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยร่วมมือกับสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยและผู้ผลิตต่างประเทศเพื่อนำเทคโนโลยีมาเสริมสมรรถนะ เมื่อพูดถึงขีปนาวุธของไทยชื่อที่มักถูกหยิบมาพูดคือโครงการ ดี ที ไอ หนึ่ง ดี ที ไอ สอง ดี ที ไอ หนึ่ง จี เป็นต้น ซึ่งเป็นโครงการภายในที่มุ่งพัฒนาระบบนำวิถี เสริมความแม่นยำและปรับให้เหมาะกับภูมิศาสตร์ไทย อย่างเช่นการยิงจากชายฝั่งเข้าทะเล หรือป้องกันแนวชายแดน มาดูสมรรถนะหลักๆกัน หนึ่ง ระยะยิง เรนจ์ สำหรับขีปนาวุธต่อน้ำ Anti-Ship และขีปนาวุธพื้นสู่พื้น Ground to Surface ของไทยมีข่าวว่าโครงการ ดี ที ไอ หนึ่ง จี สามารถยิงได้ในระยะกลาง อาจอยู่ในช่วงหลายสิบถึงร้อยกิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นและน้ำหนักหัวรบ รายละเอียดจริงอาจอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หรือมากกว่านั้นถ้าเป็นรุ่นพัฒนาขั้นสูง สำหรับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน แซม ถ้าไทยพัฒนาต่ออาจอยู่ในช่วงระยะกลางถึงไกลเช่น สามสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นกับระบบนำวิถีและเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ สอง ความเร็ว Velocity Speed ในข่าวทั่วไปเรามักได้ยินคำว่า ความเร็วเหนือเสียง Supersonic หรือเกือบเหนือเสียง Subsonic Transonic ถ้าไทยออกแบบระบบนำวิถีที่ทันสมัย ขีปนาวุธอาจมีความเร็วในระดับมากกว่าแมคหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป หรืออาจสูงกว่าในบางจุดของเส้นทางบิน ความเร็วสูงช่วยลดเวลาตอบโต้ของศัตรู สาม ความแม่นยำ Accuracy Guidance System ระบบนำวิถีมีบทบาทสำคัญมากไทยในโครงการใหม่มุ่งใช้ระบบนำวิถีหลายรูปแบบ เช่น Inertial Inertial Navigation จี พี เอส จี เอ็น เอส เอส ตัวรับภาพ Imaging Optical Guidance หรือเรดาร์ช่วยนำทางโดยถ้าการรวมระบบหลายแบบเข้าด้วยกัน จะช่วยลดความคลาดเคลื่อน ซี อี พี Circular Error Probable ให้ต่ำลงอาจอยู่ในหลักหลายเมตรถึง สิบ กว่ามเอตรอฟ ขึ้นกับสภาพลมการรบกวนสัญญาณและเทคโนโลยีชดเชย สี่ หัวรบ Warhead Payload น้ำหนักหัวรบของระบบเหล่านี้อาจอยู่ในช่วงหลายสิบถึงร้อยกิโลกรัม ขึ้นกับประเภทของภารกิจ ถ้าต่อต้านเรืออาจเน้นหัวรบทะลุเปลือกหรือระเบิดแรงสูง ถ้าต่อต้านเป้าบกอาจเน้นหัวระเบิดแรงสูงหรือชิ้นส่วนกระจาย ห้า ระบบต่อต้านการก่อกวน Countermeasure and อี ซี ซี เอ็ม ในสนามรบยุคใหม่มีการรบกวนทั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ jamming เลเซอร์ สัญญาณรบกวน จี พี เอส ไทยจึงอาจเสริมระบบต้านการก่อกวน เช่นตัวรับสัญญาณหลายแบนด์การปรับเส้นทางบินอัตโนมัติหากโดนรบกวน หรือการปรับความถี่นำวิถี หก การทดสอบ การใช้งานจริง and ความน่าเชื่อถือ รายงานข่าวบางแห่งระบุว่าไทยได้ทำการทดสอบยิงแบบสนามฝึกภาคพื้น และทดลองในทะเลบางโครงการอาจยังอยู่ในขั้นทดสอบภายใน ข้อมูลการใช้งานจริงยังไม่เปิดเผยมากนัก ความน่าเชื่อถือ Reliability ขึ้นกับคุณภาพการผลิตการบำรุงรักษาและมาตรการควบคุมคุณภาพ ตอนนี้เรามาดูเรื่องราคากันบ้าง แม้จะเป็นเรื่องที่ผู้ผลิตมักจะไม่เปิดเผยเต็มที่ แต่เราสามารถประเมินคร่าวๆได้จากโครงการทหารอื่นๆ หรือจากข่าววิเคราะห์ ถ้าเป็นขีปนาวุธนำเข้าสำหรับประเทศอื่น ราคาต่อหน่วยอาจอยู่ในหลักหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับรุ่นความซับซ้อนและเทคโนโลยี สำหรับการผลิตในประเทศ ถ้าไทยสามารถลดต้นทุนโดยใช้ชิ้นส่วนภายในและเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ภายใน ราคาต่อหน่วยอาจต่ำกว่าระบบนำเข้ามาก มีข่าวในวงการทหารว่าการพัฒนาระบบภายในอาจช่วยประหยัดต้นทุนได้ถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับการซื้อขีปนาวุธจากต่างประเทศ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นขอมาจากลองสมมุติราคาประเมิน สมมุติว่าโครงการ ดี ที ไอ หนึ่ง จี รุ่นพื้นฐานราคาต่อหน่วยอาจอยู่ในช่วง สองถึงห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเป็นรุ่นกลางจนสูงอาจสูงกว่านั้นหลายเท่า ถ้าใช้วัสดุคุณภาพสูงระบบนำวิถีหลายเซ็นเซอร์และหัวรบที่ซับซ้อน ซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินบาทไทย สมมุติอัตราแลกเปลี่ยนเครื่องหมายตัวหนอน สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ดอลลาร์ ก็อาจอยู่ในช่วง เจ็ดสิบถึงสองร้อย ล้านบาทต่อหน่วยหรือมากกว่านั้นขึ้นกับรุ่นและเงื่อนไขสัญญา เมื่อประเมินราคาแล้วเราควรเปรียบเทียบกับระบบจากต่างประเทศ เช่นขีปนาวุธจีนรัสเซียสหรัฐหรืออิสราเอลระบบเหล่านั้นมีเทคโนโลยีล้ำหน้า มีผู้ใช้งานจำนวนมาก จึงได้ราคาต่อต้นทุนที่ถูกลงในบางกรณี แต่ไทยอาจได้เปรียบในเรื่องความใกล้ชิด แก้ไขปรับแต่งได้ง่ายกว่าการบำรุงรักษาและการอัปเกรดในอนาคต ทีนี้มาวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของระบบขีปนาวุธไทย จุดแข็ง การพัฒนาในประเทศช่วยลดการพึ่งพาอุปกรณ์นำเข้า และลดปัญหาการส่งออกการจำกัดสิทธิบัตร สามารถออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศไทย เช่นสภาพอากาศมุมยิงแนวชายฝั่ง ควบคุมคุณภาพและบำรุงรักษาได้ในประเทศ ทำให้การซ่อมแซมเร็วและต้นทุนถูก ความยืดหยุ่นในการอัปเกรด เช่นเปลี่ยนระบบนำทางใหม่ปรับหัวรบหรือเสริมระบบต่อต้านการก่อกวน จุดอ่อน ความท้าทาย เทคโนโลยีบางอย่าง เช่นเซ็นเซอร์ขั้นสูงเรดาร์ ระบบนำวิถีเอกชนอาจต้องพึ่งพาการนำเข้า ต้นทุนการวิจัยและพัฒนาสูงการผลิตต่อหน่วยในจำนวนต่ำอาจมีต้นทุนสูง ขาดประสบการณ์การใช้งานจริงในสงคราม ข้อมูลที่พิสูจน์ได้ว่าน่าเชื่อถืออาจยังน้อย การแข่งขันกับระบบระดับโลกที่มีการลงทุนมหาศาล อาจทำให้เทคโนโลยีไทยตามหลัง เราอาจแบ่งระบบขีปนาวุธไทยออกเป็น สองถึงสาม กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มต่อต้านเรือ ต่อน้ำ Anti-Ship Coastal Defense เหมาะกับการปกป้องแนวชายฝั่งไทย กลุ่มพื้นสู่พื้น Surface to